สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสลับขอนำเสนอ เนื้อหาส่วนเสริม และข้อมูลเพิ่มเติม ที่มีอยู่ในนิยาย แต่ไม่มีอยู่ในอนิเมะของเรื่องเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพซีซั่นที่สอง part ที่สอง อี พี ที่สิบเจ็ด กันนะครับ โดยคลิปนี้นะครับ ผมจะหยิบยกเนื้อหาตรงไหนที่น่าสนใจ ตรงไหนที่มีอยู่ในนิยาย แต่ไม่มีอยู่ในอนิเมะจะหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังนะครับ และถ้าคุณผู้ชมนะครับถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องโซลัมกันสักนิดหนึ่งนะครับ เอาละครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปเข้าสู่เนื้อหาของเรากันดีกว่าครับผม สำหรับในตอนนี้นะครับ เรามาเริ่มกันที่รูมเมทของนอน เธอคนนี้เป็นนักเรียนชั้นปีที่สี่ ซึ่งเป็นชั้นปีเดียวกับนานาโฮชิ เพื่อนร่วมห้องคนนี้มีชื่อว่าเมลิซ่า เป็นเด็กสาวคล้ายนกหงส์หยก แต่ก็มีหงอนบนหัวเหมือนกับนกแก้ว ซึ่งมันก็จะกระดิกไปมาตามอารมณ์ความรู้สึกครับผม ทีนี้มาต่อที่ความรู้สึกของลูเดียส ตอนที่รู้ว่านอนนั้นไม่มาเรียน และเก็บตัวอยู่ในหอพัก ที่ลูเดียสบุกเข้าไปในห้องเรียน เพราะคิดว่ามีคนรังแกเธอ และภาพในตอนที่สมัยที่ตัวเองเคยโดนเมื่อชาติก่อน ก็เป็นสิ่งเตือนใจ หากนอนรู้สึกตกนรกเหมือนกับตัวเองในชาติก่อนแล้วแล้วก็ลูเดียสก็อยากจะช่วยนอนออกมาจากตรงนั้น อยากที่จะสั่งสอนพวกเด็กเกเร และสร้างที่อยู่ให้กับนอน ซึ่งหากผู้ปกครองของพวกเด็กเกเรที่รังแกนอน จะออกมาช่วยลูกของตน ลูเดียสก็ไม่สน ไม่ว่าจะเป็นขุนนาง หรือเชื้อพระวงศ์ ลูเดียสก็พร้อมบวกเสมอครับผม สำหรับฉากที่แอบเข้าไปในหอพักหญิง เวทมนต์ดินที่ลูเดียสใช้ยกตัวเองขึ้นไป เวทนี้มีชื่อว่า Earth Lancer ซึ่งเมื่อใช้แล้วนะครับ ลูเดียสก็ได้ยกเลิกการใช้ และทำให้พื้นดินนั้นราบเรียบเหมือนกับปกติ ทีนี้นะครับ รถเข็นที่ลิเนีย เอามาเพื่อขนลูเดียสไปยังห้องของนอน ในรถเข็นนั้นทั้งหมดนะครับ เป็นเสื้อผ้าของซิลฟี่ และนอกจากนี้ยังมีพวกผ้าปูและผ้าห่มอีกด้วย เอาละครับ ตอนนี้มาเข้าสู่เนื้อหาที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ใหญ่ของตอนนี้กันเลยนะครับ โดยผมจะเล่าบวกอ่านให้ฟัง เป็นความรู้สึกของนอนเกแรต ตัวของนอนเองนั้นก็ไม่รู้ตัวครับว่าตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่เธอนั้นรู้สึกว่าพี่ชายน่ากลัว อย่างน้อยในตอนแรกก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น ตอนที่เจอกันครั้งแรก เธอเห็นพี่ชายชกพ่อตัวเอง เธอรักพ่อครับ ถึงบางอย่างจะไม่ได้เรื่อง แต่ก็รู้ว่าพ่อทุ่มเทความรักให้กับเธออย่างเต็มที่ ถึงจะไม่เป็นอย่างนั้น เด็กที่อายุไม่ถึงห้าขวบ ก็ต้องรักพ่อแม่อย่างไม่ต้องสงสัยอยู่แล้ว แต่แล้วจู่ๆพี่ชายก็มาชกพ่อตัวเอง เธอไม่ค่อยรู้เรื่องที่คุยกันในตอนนั้น และตอนนี้ก็ได้รู้ว่าพ่อดูถูกพี่ชาย ที่ผ่านดินแดนอันโหดร้ายจนมาได้พบกัน กระทั่งมีเรื่องทะเลาะกันเอง แต่ว่าตัวเธอในตอนนั้นเห็นพ่อถูกขึ้นคร่อมและโดนต่อยตั้งหลายที ก็เลยคิดว่าพ่อจะถูกฆ่า นั่นคือความจริงอย่างไม่ต้องสงสัยสำหรับตัวนอนในตอนนั้นเลย และเธอไม่มีทางยอมรับรูเดสเป็นครอบครัวอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่ากลัวแต่รังเกียจครับผม นอนรู้สึกรังเกียจมาตลอดเพราะใครๆก็ชมพี่ชายแน่นอนว่าทั้งพ่อและน้องสาวเมดที่ได้พบกันอีกครั้งหลังจากนั้นก็ด้วย ยิ่งพวกเขาชื่นชมมากเท่าไหร่ความดื้อดึงในใจของนอนก็ยิ่งมากขึ้น นอนเกลียดน้องสาวพอๆกับพี่ชายด้วยไอชานั้นชอบแข่งขันกับเธอทุกเรื่องตอนที่อยู่โรงเรียนเดียวกันทั้งเรื่องเรียนเรื่องกีฬาแล้วก็ทุกๆเรื่องไอชานั้นเหนือกว่านอนเสมอ และก็ดูถูกเธอมาตลอด แค่อยู่กับไอชานอนก็กลุ้มใจมากพอแล้วกับความรู้สึกที่ด้อยกว่า และไม่มีทางสนิทกันได้นอนคิดอย่างนั้น นอนทรมานเพราะความรู้สึกที่ด้อยกว่าคนที่ไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นก็คือคุณยาย คุณยายดูถูกน้องสาวที่ไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือด ขณะเดียวกันก็คาดหวังกับนอนมากเกินไป หรืออาจจะไม่ได้คาดหวังเลยด้วยซ้ำ คุณยายนั้นแค่บอกว่าจงมีความสามารถที่ไม่อายใครในฐานะกุลสตรีบ้านลาเตอา และบังคับให้นอนนั้นเรียนรู้ทุกอย่างตลอดจนพิธีกรรมต่างๆและเธอก็ทำได้ไม่ค่อยดีพลาดอยู่เรื่อยจนถูกดุ ทุกครั้งคุณยายจะบอกว่า ไปแต่งกับนักผจญภัยสายเลือดก็เลยขุ่นมัวไปด้วยอย่างนั้นเหรอ และเธอรู้ได้ทันทีว่าพูดถึงเรื่องพ่อกับแม่คุณยายดูถูกคุณพ่อที่มีความพยายามและเธอก็เลยเกลียดคุณยายอีกคน ดังนั้นตอนที่มีคนที่บอกว่าเป็นอาจารย์ของพี่ชายและมาเจอที่อยู่ของแม่เธอจึงตัดสินใจที่จะตามพ่อไปด้วยไม่ยอมอยู่ที่บ้านของคุณยาย ซึ่งตามจริงแล้วเปาโลก็ลังเลว่าจะทิ้งนอนเอาไว้กับคุณยายดีหรือเปล่า แม่ของนอนนั้นก็สืบสายเลือดจากขุนนางมิลิตพ่อเป็นทายาทโดยตรงของขุนนางอัสลาเรื่องเชื้อสายนั้นไร้ที่ติ และด้วยเหตุนั้นพวกคุณตาจึงคิดว่าจะรับตัวนอนเข้าไปบ้านตัวเองแต่ตัวของนอนนั้นไม่อยากอยู่และเพราะอย่างนั้นนอนถึงร้องไห้ขอพ่อตามไปด้วย และทั้งที่เป็นแบบนั้นพ่อกลับไล่ให้เธอกลับมาอยู่กับพี่ชาย โดยบอกว่าเส้นทางต่อจากนี้เป็นอันตรายพี่ชายนั้นจัดเตรียมสถานที่มั่นอยู่ทางเหนือให้แล้วให้ไปที่นั่นก่อนพอเจอตัวคุณแม่จะรีบตามไปทันที นอนร้องไห้ไม่ยอมโวยวายและจะไปหาคุณแม่ด้วยกันให้ได้ และคิดว่าจะพลัดพรากจากพ่อไม่ได้เด็ดขาด ซึ่งแน่นอนคนที่โผล่มาช่วยก็คือลุยเจิด โดยลุยเจิดนั้นไม่ได้เปลี่ยนไปเลยจากตอนนั้นเขายังลูบหัวนอนแต่ก็ตำหนินอนอย่างอ่อนโยน และจากนั้นเธอก็ต้องมาหาพี่ชาย การเดินทางเริ่มขึ้นน้องสาวอย่างไอชากระตือรือร้นและถอดหน้ากากของตัวเองเมื่ออยู่ต่อหน้าพ่อแม่ทิ้งไปและทำตัวเป็นผู้นำคอยวางแผนการที่บุ่มบามต่างๆซึ่งนอนคิดว่าทำอะไรบ้าๆน่ะมีผู้ใหญ่ตั้งสองคนกระตือรือร้นไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาซึ่งนอนก็คิดแบบนี้ แต่กลับกันลุยเจอกับจินเจอร์ก็ทำตามไอชา เธอรู้สึกว่าขี้โกง ที่เอาแต่ทำตามที่ไอชาบอกและไม่ยอมฟังที่เธอพูดบ้างเลย แต่ลุยเจิดก็เอาใจใส่เธอเธอก็เลยอดทนได้ แต่ก็เช่นกันลุยเจิดก็ชื่นชมลูเดียที่เป็นพี่ชายว่าเจ้านั่นเป็นคนที่น่าทึ่งตั้งหน้าตั้งตารอที่จะได้พบกันทั้งที่แทบไม่เคยยิ้มแต่กลับยิ้มออกมาอย่างอ่อนโยน ทำให้เธอเริ่มคิดว่าพี่ชายที่เธอรู้จักกับพี่ชายที่พวกเขารู้จักคงจะต่างกัน และถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงเป็นตอนนั้นแหละที่เธอรู้สึกเริ่มกลัวพี่ชายพี่ชายแข็งแกร่งเป็นคนที่น่านับถือทุกคนก็ต่างบอกอย่างนั้นแต่พี่ชายในความคิดของเธอเป็นคนที่ชกพ่อจนคว่ำถ้าพูดอะไรไม่ถูกใจสักนิด เธอก็กลัวว่าพี่ชายจะชกเธอด้วยหรือเปล่า กลัวที่จะได้พบกันกลัวที่จะต้องอาศัยอยู่กับพี่ชายคนนั้นตั้งหลายเดือน และมันทำให้กังวลจนนอนไม่หลับตื่นหลายครั้งทุกคืน และทุกครั้งลุยเจิดจะช่วยปลอบให้นอนหนุนตักเงยหน้ามองดูท้องฟ้ายามค่ำคืนเล่านิทานให้ฟังมีทั้งเรื่องเศร้าหลายเรื่องแต่ก็ไม่รู้ทำไมเธอถึงหลับได้อย่างอุ่นใจ และในตอนที่ได้พบกันอีกครั้ง พี่ชายของเธอดันเมาเหล้าและกำลังช่วยดูแลผู้หญิงที่อยู่ข้างๆ ผู้หญิงคนนั้นเป็นเพื่อนสมัยเด็กที่หมู่บ้านบูเอนาซึ่งเขาก็แต่งงานกับเธอ ตอนจำเรื่องราวของคนคนนั้นไม่ค่อยได้จำได้แค่ลางๆว่าเป็นคนที่มาเกาะแกะน้องสาวกับคุณแม่ของน้องสาว แต่ไม่ใช่คนแบบนี้ นึกไม่ออกแล้วแต่รู้สึกว่ามันต่างกันยังบอกไม่ถูก และพี่ชายของเธอก็ดูมีความสุข เห็นแบบนั้นเธอก็โกรธขึ้นมา พ่อไม่ได้แตะต้องผู้หญิงเลย ซึ่งได้บอกเธอว่าให้เก็บเอาไว้ก่อนจนกว่าจะเจอตัวแม่และก็ไม่ได้แตะต้องแม่ของไอชาด้วย ผู้หญิงที่อยู่ด้วยกันเสมอก็ไม่แตะต้องเลยทั้งๆที่เป็นแบบนั้นพี่ชายกลับไม่เหมือนกันเธอก็เลยรู้สึกโกรธขึ้นมา แต่พูดอะไรก็ไม่ได้เพราะกลัวถ้าพูดไปก็อาจโดนตบตีได้ แล้ววันรุ่งขึ้นก็เกิดเรื่องต่อเมื่อลุยเจิดก็ไม่อยู่แล้วโดยที่เธอนั้นคิดว่าเขาจะอยู่ด้วยกันตลอดเสียอีก เธอไม่อยากให้เขาหายไปไหนแต่ก็ไปเสียแล้วยิ่งทำให้เธอนั้นกลัวเข้าไปใหญ่ที่บ้านมีแค่พี่ชายน้องสาวแล้วก็พี่สะใภ้ น้องสาวได้พูดกับพี่ชายและเธอก็กระตือรือร้นคิดว่าพี่สะใภ้เป็นคนใจดีแต่ก็คิดว่าคงไม่เข้าข้างเธอหรอก ทำให้เธอคิดว่าเธอไม่มีพวกพ้องที่อยู่ในบ้านหลังนี้ หลังจากนี้เธอต้องอาศัยอยู่ด้วยความกลัวจนกว่าพ่อจะกลับมา ซึ่งพี่ชายก็คงจะเอ็นดูน้องสาวแต่กับเธอคงไม่ใช่ตามอกตามใจน้องสาวแต่บอกให้เธอพยายามมากกว่านี้ น้องสาวบอกเธอว่าเธอทำไม่ได้เพราะเธอไม่พยายามแต่เรื่องที่ทำไม่ได้อย่างไรมันก็ทำไม่ได้อยู่ดี ถึงจะพยายามทำให้ดีสักแค่ไหนฝึกฝนอย่างไรก็ยังเทียบกับน้องสาวอย่างไอชาไม่ติดแล้วจะให้ทำอย่างไรล่ะ เธอใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้โดนดุหรือทำอะไรเข้าแล้วโดนเปรียบเทียบ กลัวที่จะถูกโยนทิ้งออกไปข้างนอกท่ามกลางหิมะที่ตกหนัก แล้วนอนก็ได้เข้าเรียนตามที่พี่ชายบอก ซึ่งโรงเรียนที่เธอเข้านั้นเป็นโรงเรียนที่ต่างกับโรงเรียนที่มิลิเชียน ซึ่งดูเหมือนจะเป็นที่ที่พิเศษอยู่นิดหน่อย ถึงจะเป็นชั้นปีเดียวกัน ก็ใช่ว่าจะมีแต่เด็กอายุพอๆกัน มีคนหลากหลายช่วงอายุมาเรียน ซึ่งบอกตามตรงว่าเธอมันนั้นไม่อยากไป อย่างไรก็คงโดนเปรียบเทียบกับน้องสาวอยู่ดี แต่โชคดีก็เข้าข้างเธอ น้องสาวอย่างไอชาไม่คิดจะเข้าเรียน ซึ่งมันเป็นแสงสว่างสำหรับเธอเลย ถ้าไม่มีน้องสาวอยู่ อาจจะพยายามได้มากกว่านี้สักนิด และเธอก็คิดแบบนั้น แล้วในวันเข้าทดสอบ เธอก็ได้ยินเรื่องหอพักจากพี่ชาย นักเรียนแยกกันอาศัยอยู่กับผู้ปกครอง มีความเป็นส่วนตัว และดูเหมือนที่โรงเรียนจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบนั้นอยู่ ซึ่งเธอก็คิดว่าไอ้นี่แหละ น้องสาวคงจะสอบผ่านอยู่แล้ว และก็คงไม่มาที่โรงเรียน ถ้าหากเธอได้อาศัยอยู่ในหอพักแล้วแล้วก็ จะได้ไม่ต้องเจอหน้าพี่ชายอีก ไม่ต้องโดนเปรียบเทียบกับใคร สามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระ พอคิดแบบนั้นแล้ว ก็เริ่มคิดว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุด หลายวันต่อมาหลังจากรู้ผลการทดสอบ ลูเดียก็ได้ถามว่าจะทำอย่างไร นอนจึงลองเสนออย่างกล้าๆกลัวๆว่าอยากลองพักอยู่ที่หอ ซึ่งเธอนั้นรู้สึกว่าไม่แน่เขาอาจจะโกรธก็ได้ พ่อบอกให้อาศัยอยู่กับพี่ชาย พี่ชายเองก็น่าจะได้รับข้อความเดียวกันในจดหมาย ดังนั้นคงดุเธอ โดยว่าอย่าเอาแต่ใจแล้วก็เข้ามาตบตี แต่กลับกัน พี่ชายกลับยอมอนุญาตอย่างง่ายดายกว่าที่คิด และโกรธใส่น้องสาวอย่างไอชาแทน ไอชาเริ่มโวยวายหาว่าขี้โกง ลำเอียง ทำไมพี่ชายถึงยอมอนุญาต เธอไม่เข้าใจเลย ไม่เข้าใจพี่ชายเลย แต่พอลองมานึกๆดู นอกจากทะเลาะกับน้องสาวแล้ว ก็ไม่เคยดุเธอเลยสักครั้ง บางทีพี่ชายอาจจะไม่สนใจเธอเลยก็ได้ ขี้เกียจดูแลที่บ้าน ก็เลยถือโอกาสส่งเข้าหอพักเสียเลย ถึงเธอไม่เสนอเอง สุดท้ายแล้วก็อาจส่งมาอยู่ในหอพักอยู่ดี พอคิดได้แบบนั้นก็รู้สึกเศร้าอย่างบอกไม่ถูก ทั้งทั้งที่นี่เป็นทางที่สะดวกสำหรับเธอแท้ๆ ชีวิตในหอพักเริ่มแปลกใหม่ไปทุกเรื่อง เพื่อนร่วมห้องก็แปลกใหม่ รุ่นพี่ที่เป็นเพื่อนร่วมห้องเป็นเผ่าปีศาจ คุณยายเคยบอกว่าเผ่าปีศาจเป็นคนชั่ว เผ่าปีศาจเป็นสิ่งที่ควรกำจัด เป็นความชั่วที่ต้องกวาดล้าง พร่ำสอนเธอว่าอย่างนั้น แต่ถ้าหากว่าได้พบกับคุณริเจิดแล้วล่ะก็ ตอนนี้เธอก็คงคิดแบบนั้นอยู่ ดังนั้นตอนที่ได้พบกับรุ่นพี่ที่เป็นรูมเมท ก็เลยทำตัวได้อย่างถูกต้อง รุ่นพี่ต้อนรับนอนที่เข้ามาได้อย่างอบอุ่น คอยดูแลอะไรต่อมีอะไร ทั้งวิธีกินข้าว การใช้ห้องน้ำ กฎกติกาของหอพัก รุ่นพี่สอนให้ทุกอย่าง คนที่อาศัยอยู่ในหอพักทุกคนคือครอบครัว ดังนั้นต้องสนิทกันเข้าไว้ รุ่นพี่หน่วยพิทักษ์หอพูดแบบนั้น เธอตื่นเต้นกับการใช้ชีวิตหลังจากนี้ ต้องไปหาพี่ชายที่บ้านทุกสิบวัน เธอก็รู้สึกว่ามันน่ารำคาญอยู่หรอก แต่พี่ชายก็ไม่ค่อยถามไถ่ชีวิตในโรงเรียน ก็เลยสบายไป การใช้ชีวิตในหอพักก็เริ่มขึ้น อย่างแรกเลย การเรียนนั้นยากมาก คิดว่าเป็นเพราะวิธีการสอนต่างจากที่โรงเรียนมิลิส ถ้าเรียนตั้งแต่แรกก็คงเป็นอีกเรื่อง แต่นี่เริ่มเรียนกลางคัน จึงมีสิ่งที่ไม่เข้าใจหลายอย่าง ที่มิลิสนั้นมีเรียนการศาสนา แต่ที่ลาโนไม่มี มีวิชาเวทมนต์แทน เธอไม่ถนัดเพราะข้ามส่วนที่เป็นขั้นต้นไป และถ้าผลการเรียนไม่ดีแล้วแล้วก็อาจถูกพากลับบ้านก็ได้ พอคิดได้แบบนั้นก็เลยเรียนแม้แต่ที่หอพัก แต่ถึงแบบนั้นก็ไม่เข้าใจและมืดแปดด้าน และก็โชคดีที่รุ่นพี่นั้นช่วยติวให้อย่างใจดี โรงเรียนนั้นมีพื้นที่กว้างขวาง บ่อยครั้งที่เธอนั้นหลงทาง โดยเฉพาะการเรียนพละหรือเรียนเวทมนต์ภาคปฏิบัติที่ไม่เคยมีสอนในมิลิส เธอเดือดร้อนไม่รู้ว่าห้องเรียนอยู่ที่ไหน ทุกครั้งจะมีคนในชั้นเรียนช่วยตามหา หรือไม่ก็ต้องรบกวนรุ่นพี่ที่ไม่รู้จักกับอาจารย์ และเธอนั้นก็เคยเจอพี่ชายอยู่ครั้งหนึ่งด้วย ตอนนั้นพี่ชายนั้นอยู่กับคนที่น่าทึ่งที่สุดในโรงเรียนนี้ก็เลยอาย พี่ชายไปที่หวาดกลัวในโรงเรียน และดูเหมือนจะมีลูกน้องอยู่หกคน ทำอะไรตามอำเภอใจ สองคนในจำนวนนั้น เป็นคนที่ชอบอวดเบ่งแม้แต่ที่หอพัก รุ่นพี่เองก็เตือนว่าอย่าไปขัดขืนสองคนนั้นจะดีกว่า และดูเหมือนพี่ชายจะใช้สองคนนั้นรวบรวมชุดชั้นในของเด็กสาวน่ารักทั่วโรงเรียน พี่สะใภ้ก็คงจะรู้อยู่แล้ว หรืออาจจะไม่รู้ก็ได้ ไม่รู้หรอกนะว่ารวบรวมชุดชั้นในไปทำอะไร แต่ตอนที่พ่อกำลังลำบากขนาดนั้น พี่ชายกลับมัวแต่เล่นสนุก ก็เลยยิ่งโกรธเข้าไปใหญ่ แล้วก็ดูถูกเพิ่มเข้าไปด้วย แต่ว่าทั้งที่ทำเรื่องแบบนั้น เสียงวิจารณ์ต่อพี่ชายกลับดีกว่าที่คิดไว้ ไม่ใช่กำลังกับนักเรียนทั่วไป ถึงจะทำตามอำเภอใจ แต่ก็ไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อน อย่าว่าแต่อย่างนั้นเลย และดูเหมือนจะสั่งให้เด็กเกเรในโรงเรียน ว่าห้ามรังแกคนอ่อนแอด้วย เด็กที่น่ากลัวในห้องเรียนเดียวกัน โอ้อวดอย่างภูมิใจว่าเคยคุยกับพี่ชายมาก่อน ใช้เวทมนต์เก่งกว่าใครๆ สอนก็เก่ง และดูเหมือนจะเคยสอนเด็กเล็กกว่าเธอมาแล้วด้วย เพื่อนร่วมชั้น รุ่นพี่ รวมถึงอาจารย์ ต่างก็บอกให้เอาอย่างพี่ชาย ให้เอาพี่ชายเป็นเป้าหมาย ซึ่งเธอไม่เข้าใจว่าคิดอะไรอยู่กันแน่ ให้เอาอย่างพี่ชายที่เธอดูถูกอยู่ ทั้งน่ากลัวและน่ารังเกียจเนี่ยนะ เธอไม่อยากเป็นแบบนั้น แต่ที่น่าเสียดายก็คือ พี่ชายเองก็เหมือนกับน้องสาวอย่างไอชา ตรงที่เหนือกว่าเธอไปหมดทุกเรื่อง เป็นคนที่เธอพยายามอย่างไรก็ไม่มีทางไปถึง ทั้งที่เกลียดอีกฝ่าย ทั้งที่ดูถูกอยู่แท้ๆ แต่เธอกลับด้อยกว่าคนแบบนั้น และในวันหนึ่ง เธอก็กลับมาที่หอพัก ฟุบหน้าลงกับเตียง ความรู้สึกต่างๆปะปนกัน เจ็บใจ เสียใจ ทรมาน โกรธ ความรู้สึกมันก็กลายเป็นน้ำตา หลังจากนั้นสักพักรุ่นพี่ก็กลับมา เห็นเธอร้องไห้จึงถามอย่างอ่อนโยนว่าเป็นอะไรไป เธอก็ปฏิเสธบอกว่าไม่มีอะไร เธอจะทำอย่างไรดี ท่าทีของเธอที่มีต่อพี่ชายมันผิดหรือเปล่า ใช่แล้ว พี่ชายอาจจะไม่ใช่คนอย่างที่เธอคิดก็ได้ วันนั้นวันที่พี่ชายชกพ่อ เธอยังเด็กอยู่ หลังจากนั้นพ่อก็บอกตั้งหลายครั้งว่า พี่ชายเองก็ลำบาก แต่เธอไม่เข้าใจ แต่ถ้าเป็นตอนนี้แล้วนะก็รู้สึกว่าพอจะเข้าใจขึ้นมาบ้างแล้ว เพราะเธอเองก็ลำบากเหมือนกัน พยายามตั้งใจทำ ตอนที่กำลังล่าเริงอยู่ ดันมาหาว่ามัวแต่เล่นสนุกอยู่ใช่ไหม เป็นเธอก็ต้องโกรธเป็นเหมือนกัน ถึงจะเป็นพ่อก็อาจทะเลาะกัน ดังนั้นสุดท้ายแล้วพี่ชายเองก็อยู่ในสถานะเดียวกันกับเธอ ไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น จะให้ทำหน้าแบบไหนไปพบพี่ชายล่ะ พี่ชายอยากให้เธอทำอะไรกันแน่ พี่ชายคือดีกับพ่อได้อย่างไร เธอคิด คิด แล้วก็ไม่เข้าใจ จนปวดท้องขึ้นมา เหมือนกับมีอะไรรัดแน่นช่วงล่างหน้าอก รู้สึกคลื่นไส้อีกด้วย เธอจึงนอนมุดอยู่กับเตียง ทำอะไรไม่ได้เลย แค่ไปพบหน้าพี่ชายยังทำไม่ได้ เวลาแบบนี้ คนที่คอยช่วยเหลือเธออยู่เสมอก็คือพ่อ ถ้ามีเรื่องแย่ๆ แล้วมุดอยู่บนเตียง พ่อจะมาหา ลูกเธออย่างอ่อนโยน เล่าเรื่องต่างๆให้ฟัง ที่นี่ไม่มีใครอยู่เลย รุ่นพี่ก็ช่วยดูแลนะ แต่ก็ไม่ใช่พวกพ้อง และเอาแต่พูดอยู่ได้ว่า ไปพบพี่ชายเถอะ ไปเรียนจะดีกว่านะ แต่เรื่องนั้นเธอก็รู้อยู่แล้ว แต่ร่างกายมันไม่ยอมขยับนี่สิ และนี่คือความรู้สึกของนอนนะครับ จนถึงมาเจอกับลูเดียส เป็นยังไงกันบ้างครับผม ทั้งหมดคลิปนี้มีเท่านี้นะครับ และถ้าเกิดใครนะครับไม่อยากพลาดคลิปใหม่จากซีรีส์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ